สวัสดีครับ มาเปลี่ยนแบตครับ
สวัสดีค่ะ สนใจเป็นแบตแบบไหนคะ
แบตก้อนใหม่เหมือนคนใหม่ที่เธอมีอ่ะ
อ๋อ แล้วมีตังค์เปลี่ยนด้วยเหรอ
ก็มีอ่ะ ก็หัดรักตัวเองบ้างเออไม่ต้องคอยเปย์คนอย่างเธอตลอด แล้วไอ้แบตตัวเนี้ยถ้าเปลี่ยนแล้วมันสามารถเช็คสุขภาพแบตได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ชัดเจนปะ
สามารถเช็คสุขภาพแบตได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ชัดเจนเลย ชัดเจนกว่าความสัมพันธ์ของเรา
แล้วเปลี่ยนแบตไปแล้วเนี่ยมีประกงประกันดูแลลูกค้าอะไรไหมเนี่ย
มีสิ มีประกันให้หนึ่งปีเต็มเลย ประกันทุกกรณี แบตบวม แบตไม่เก็บไฟเนี่ย อันนี้ก็รับประกันให้หมดเลย
จริงปะปกติก็เห็นโกหกตลอด
ต้องการเปลี่ยนแบต iPhone ทุกรุ่น inbox ได้เลยนะคะ